ค่ะสำหรับท่านใดที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ แวะชมและแวะดูนี่จะเป็นดวงของคุณและมาดูกันว่าพลังงานของไพ่ชุดนี้ตรงกับที่คุณกำลังคิดอยู่หรือเปล่านะคะตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและดูคลิปนี้ให้จบนะคะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าพลังงานของไพ่อยากบอกอะไรกับคุณนะ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดดวงเปิดทางเปิดอนาคตของคุณนะคะมาดูกันว่าคุณเป็นอย่างไรคิดอย่างไรและดวงชะตาของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรสำหรับคนที่ผ่านมาดูคลิปนี้นะคะก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วคอมเมนต์พิมพ์ว่ารับคำทำนายนี้จะได้รับพลังงานดีๆนี้ไปนะคะโอเค เรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าไพ่ขึ้นโอ้5เหรียญคุณกำลังกังวลใจเรื่องภาระหนี้สินค่าใช้จ่ายอยู่ใช่ไหมตอนนี้กำลังคิดว่าการเงินภาระค่าใช้จ่ายของคุณ จะไปต่อได้ไหมแก้ไขปัญหาได้ไหมการเงินของคุณที่มีปัญหาอยู่เนี่ยจะราบรื่นไหม มันจะสะดุดมันจะติดขัดอะไรไหมนู่นนี่นั่นค่าใช้จ่ายอะไรรออยู่เยอะแยะมากมายอันนี้สิ่งที่คุณกำลังคิดและกังวลใจอยู่หรือเปล่านะคะคุณกำลังวางแผนเรื่องการเงินบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าถ้าใช่ไพ่ใบแรกไปดูใบถัดไปนะคะขึ้นไพ่สเตรทนะคะใบที่2ช่วงนี้อาจจะต้องอดทนสักหน่อยเกี่ยวกับเรื่องการเงินค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินแต่ไพ่ขึ้นแบบนี้แปลว่าความอดทนของคุณเนี่ยคุณจะผ่านทุกปัญหาไปได้เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยมันตรงกับใจมากและกำลังคิดอยู่เลยเรื่องการเงินเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องหนี้สิน ไม่ต้องกังวลถ้าพลังงานตรงแปลว่าคุณจะผ่านไปได้คุณจะแก้ไขปัญหาได้คุณจะเจอโอกาสดีๆเข้ามาแต่ช่วงนี้ต้องอดทนให้มากแต่บอกเลยย้ำเลยว่าคุณจะผ่านไปได้อย่างแน่นอนนะ2เหรียญเห็นไหมใบที่3การเงินของคุณยังจะหมุนเวียนยังจะไปต่อได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วพลังงานตรงใจแล้วมันตรงอย่างที่คุณคิดอยู่เลยอ่ะแปลว่ามันใช่เป็นดวงของคุณการเงินของคุณจะยังไปต่อได้คุณจะแก้ไขปัญหาได้อย่างแน่นอนแหละนะแล้วก็เดี๋ยวคุณจะมีทางออกจะมีโอกาสดีๆจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณหรือการเจรจาตกลงเรื่องการเงินจะสำเร็จเห็นไหมใบถัดไปเห็นไหมราชินีดาบ แปลว่าคุณจะฝ่าฟันกับอุปสรรคและปัญหาที่มีอยู่ราชินีดาบแปลว่าความเก่งความสามารถความเฉลียวฉลาดไหวพริบของคุณคุณจะแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินได้ดีและแก้ไขปัญหาได้สำเร็จด้วยตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จและราบรื่นดีนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจมาดูใบถัดไปใบที่3ว้าวไพ่ถ้วยเห็นไหมไพ่ถ้วยหมายถึงความสำเร็จความมั่นคง ความชัดเจนแปลว่าสำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วคุณรู้สึกว่ากำลังแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินภาระหนี้สินอะไรหลายๆอย่างอยู่มันจะผ่านไปได้ใช้ความอดทนใช้ไหวพริบของคุณในการแก้ไขปัญหาและมองหาโอกาสดีๆการตกลงเจรจาของคุณจะราบรื่นและมันจะเป็นไปอย่างที่คุณปรารถนาเพราะฉะนั้นใครผ่านมาเห็นคลิปนี้และรู้สึกว่าตรงบอกด้วยว่าตรงไหมเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่าถ้าใช่พิมพ์ว่าตรงและรับคำทำนายนี้ให้พลังงานของไพ่ใบนี้ชุดนี้ส่งผลถึงคุณและให้อุปสรรคปัญหาเรื่องการเงินภาระหนี้สินของคุณหมดสิ้นไปนะคะใครชอบพลังงานนี้รับคำทำนายนี้ให้คุณโชคดีค่ะสำหรับคลิปนี้พี่หมอน้ำหวานยินดีและดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนในคลิปนี้และเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนบ๊ายบายค่ะ